กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มีคลิปคุย ก่อนเกมนะครับแล้วก็จะฟันธงพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้นะครับเป็น matchday ที่ 36 แล้วนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่คู่แรกนะครับแข่งวันนี้ 6:30 นะครับเป็นฟูลแลมพบกับแมนซิตี้นะครับก็ถ้าสั้นๆครับคู่นี้ก็คือฟอร์มก็ถึงฟูลแลมฤดูกาลนี้จะ อยู่กับกลางตารางนะครับใช้ได้อยู่แต่ว่าแมนซิตี้กินขาดอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าแมนซิตี้ชนะได้ 3-1 นะครับไปกันต่อคู่ที่2นะครับเป็นเอเวอร์ตันเจอกับเชฟฟิลด์นะครับเอเวอร์ตันเนี่ยช่วงหลังฟอร์มดีนะครับแล้วก็ชอนไดได้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมในเดือนล่าสุดด้วยนะครับเนาะส่วน เชฟฟิลด์เนี่ยตกชั้นไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าไอ้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมเนี่ยมันเป็นอาถรรพ์นะครับพอใครได้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีอาจจะต้องแพ้หรืออะไรนะครับในเดือนต่อมา นะครับส่วนเชฟฟิลด์เนี่ยถึงจะตกชั้นไปแล้วนะครับเนาะแต่คือมันก็แย่มากนะครับคือผมคิดว่าไม่ถึงขั้นว่าอาถรรพ์จะทำให้เอเวอร์ตันแพ้หรอกแต่ผมคิดว่ามันต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างผมคิดว่าเสมอกันนัดนี้นะครับเอเวอร์ตันเจอกับเชฟฟิลด์เนาะ นะครับ ก็คิดว่าเสมอ 1-1 นะครับไปกันต่อนะครับที่คู่ต่อมาเป็นเวสต์แฮมพบกับลูตันนะครับลูตันก็กำลังหนีตกชั้นอยู่ตอนนี้นะครับอยู่อันดับ18ส่วนเวสต์แฮมฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับในทางทฤษฎียังมีลุ้นพื้นที่คอนเฟอเรนซ์อยู่เนาะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยยากมากๆแล้วนะครับโอกาสยากมากนะครับแทบจะไม่มีโอกาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า น่าจะไม่มีอะไรให้แบบว่าไม่มีอะไรกระตุ้นอะไรให้เป็นแรงจูงใจแล้วของเวสต์แฮมนะครับแล้วก็เดวิดมอยเนี่ยน่าจะ ไม่ใช่น่าจะหรอกนะเดวิดมอยจะออกด้วยนะครับเนาะใน จบฤดูกาลนี้นะครับ ใช่ไหมน่าใช่นะผมจำไม่ค่อยได้แต่ว่าน่าใช่เดวิดมอยน่าจะออกนะครับจบฤดูกาลนี้เนาะนะครับ ผมก็เลยแต่คือผมก็คิดว่า แบบว่าส่งท้ายเดวิดมอยมันน่าจะมีอะไรดีๆอยู่นะครับผมเลยคิดว่านัดนี้เวสต์แฮมชนะลูตันได้ 2-1 นะครับไปกันต่อเนาะคู่ที่4เป็นบอร์นมัธพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ บอร์นมัธฤดูกาลนี้ก็จบอันดับ10นะครับไม่ใช่จบอันดับ10หมายถึงว่าตอนที่อยู่อันดับ10นะครับก็จบกลางตารางนะครับส่วนฝั่งของ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตอนนี้ก็รอดตกชั้นแล้วนะครับก็ชิวๆกันทั้งคู่นะนัดนี้นะครับเนาะผมก็เลยคิดว่าทีมที่ดีกว่าในฤดูกาลเนี้ยนะครับฟอร์มดีกว่าก็เป็นบอร์นมัธผมคิดว่าบอร์นมัธชนะได้ 3-1 นะครับไปกันต่อนะครับวูฟเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับก็ตอนนี้วูฟอันดับ12นะคริสตัลพาเลซอันดับ14นะฟอร์มพอกันแหละฤดูกาลนี้นะครับกลางตารางเนาะนะครับซึ่ง แต่คือถ้าพูดถึงในช่วงหลังเนี่ยใครฟอร์มดีกว่าก็คงเป็นพาเลซนะครับพาเลซฟอร์มดีนะช่วงหลังเนี่ย5นัดหลังสุดชนะ4นะครับ ส่วนวูฟก็5นัดหลังสุดชนะแค่1นะครับแล้วก็ วูฟเนี่ยนะครับนัดล่าสุดแพ้แมนซิตี้มา 5-1 ส่วนคริสตัลพาเลซนัดล่าสุดชนะแมนยูมา 4-0 นะครับเพราะฉะนั้นความมั่นใจน่าจะต่างกันผมคิดว่านัดนี้คริสตัลพาเลซชนะได้ 3-1 นะครับ ไปกันต่อนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับเบอร์ลี่นะครับก็สเปอร์ตอนนี้อยู่ที่ 5 แล้วนะครับก็ลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกอยู่แหละลุ้นจะแซงแอสตันวิลล่าขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้ยากมากแล้วนะครับเนาะคือแอสตันวิลล่าเนี่ยขอแบบว่า เสมอ 2 นัดอะสมมติสเปอร์ชนะหมดเลยนะแอสตันวิลล่าแบบ2นัดที่เหลือขอเสมอทั้ง2นัดเนี่ยโอกาสก็ไปสูงแหละนะครับด้วยเสียน่าจะยังมากกว่าอยู่นะครับหรือว่าแบบแอสตันวิลล่าขอชนะนัดเดียวจบนะครับ ใน2นัดที่เหลือผมก็เลยคิดว่า คือสเปอร์ยากแล้วนะครับส่วนคู่แข่งสเปอร์อย่างเบอร์ลี่เนี่ยนะครับก็กำลังหนีตกชั้นอยู่น่าจะมี passion เต็มที่ตอนนี้น่าจะพยายามกันเต็มที่นะครับผมเลยคิดว่าด้วยความแบบว่าไม่สม่ำเสมอของสเปอร์นะครับผมเลยคิดว่าในนี้สเปอร์น่าจะเสมอ 1-1 นะครับนัดนี้ โอเค ไปกันต่อนะครับที่นิวคาสเซิลพบกับไบรตันนะครับ ไบรตันเนี่ยฟอร์มช่วงหลัง ก็ดีขึ้นอยู่นะ4นัด5นัดหลังสุดก็ชนะไป4นะครับแพ้นัดเดียวเนาะแต่ว่าเขาก็มีความ สวิงอยู่แล้วแหละนะครับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้เนาะตัวเจ็บเยอะนะครับส่วนไบรตันนี่ก็ตัวเจ็บเยอะเหมือนกันเนาะนะครับแล้วก็ฟอร์มไม่ได้ดีอย่างที่คิดแต่ว่าผมคิดว่าแบบนัดนี้น่าจะแบบว่าไบรตันน่าจะมีทีเด็ดอะไรสักอย่างอะแล้วผมคิดว่านัดนี้น่าจะเป็นนัดที่นิวคาสเซิลฟอร์มสวิงแล้วก็เป็นสวิงในทางไม่ดีนะครับ ผมก็เลยคิดว่านัดนี้น่าจะ พลิกล็อกกันนิดนึงนะครับผมคิดว่าไบรตันน่าจะชนะได้ 2-0 นะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับเนาะที่คู่ต่อมานะครับเนาะเอาจริงนัดนี้ matchday นี้เนี่ยแปลกนะครับคือเล่นคืนนี้กันไป8คู่นะครับแล้วก็ไปเป็นคืนพรุ่งนี้คู่หนึ่งนะครับแมนยูแล้วก็ไปเป็นคืนจันทร์อีกคู่หนึ่งนะครับเอาจริงมันน่าจะคล้ายๆกับ matchday ที่แล้วป่ะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันเนาะนะครับก็เป็นคู่สุดท้ายของคืนนี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเชลซีนะครับฟอเรสต์ตอนนี้กำลังหนีตกชั้นอยู่นะครับก็กำลังเข้มข้นเนาะส่วนเชลซีตอนนี้ก็กำลังลุ้นพื้นที่ยูโรป้านะครับเนาะตอนนี้แซงแมนยูขึ้นมาเป็นอันดับ7แล้วนะสำหรับเชลซี นะครับแต้มเท่ากัน เนาะซึ่งคือเชลซีช่วงหลังฟอร์มดีนะครับ เนาะชนะมา2นัดติดแล้วนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าแบบ อย่างนัดแรกอะนะครับที่เชลซีเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ชนะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับผมคิดว่าแบบแล้วก็แบบเชลซีก็ ถึงช่วงหลังจะดีขึ้นแต่ผมคิดว่าเชลซีก็ยังมีความสวิงอยู่นะครับเนาะแล้วฟอเรสต์ก็น่าจะสู้เต็มที่นะผมคิดว่านัดนี้ฟอเรสต์น่าจะชนะเชลซีได้ 2-1 นะครับ ผมรู้สึกว่า matchday นี้ผมมาแบบฟันธงแบบว่า พลิกนะครับฟันธงแบบว่าแทงสวนนะทุกอันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงนะครับต่อที่คู่แมนยูนะครับก็เดี๋ยวผมจะขอคุยก่อนเกมแมนยูไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าคุยก่อนเกมนัดนี้มันน่าจะสั้นๆไม่มีอะไรต้องวิเคราะห์เยอะนะครับ เนาะด้วยความห่างแล้วก็ผมขี้เกียจทำคลิปอีกคลิปหนึ่งพรุ่งนี้นะครับผมก็เลยอ่ะมาคุยกันเกมแมนยูกับอาร์เซนอลกันไปเลยนะครับผม เนาะ ก็ขอยาวกว่าคู่อื่นนิดนึงนะครับเพราะเป็นแมนยูเนาะนะครับความพร้อมของแมนยูก่อนเลยนะครับแมนยูเนี่ยเนาะก็ค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเจ็บไปอีก2นะครับก็จะเป็นเมสันเมาส์กับ ใครนะกับชอนะครับชอที่ยังไม่ได้หายเจ็บกลับมานะครับเนาะแต่ว่าก็เจ็บไปอีกนะครับตอนซ้อมเนาะนะครับ คือเหมือนแบบว่าฟื้นฟู recovery ขึ้นมานะครับตอนนี้แบบได้ประมาณ80แล้วนะครับเจ็บไปอีกนะครับเหลือ20นะครับความฟิตประมาณนี้เนาะคือนะครับแย่จริงนะครับ แมนยูตอนนี้เนาะนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับอัปเดตล่าสุดเนี่ยคือ มาร์ติเนสกลับมานะครับแรชฟอร์ดกลับมาบรูโน่กลับมาแม็กโทมิเน่กลับมานะครับเนาะแต่ว่า มาร์ติเนสเนี่ยเทนฮากแค่สัมภาษณ์แล้วว่ายังไม่พร้อมหรอกนะครับใช่คือมาร์ติเนสเห็นมาร์ติเนสมาพูดกับเทนฮากว่าอยากลงใช่ไหมแต่เทนฮากบอกยังเร็วไปนะครับก็ดีแล้วนะผมว่าเผลอเอามาร์ติเนสเก็บไว้นัดชิงไว้เขาอย่างเดียวเลยก็ได้นะผมว่านะครับส่วนแรชฟอร์ดบรูโน่แม็กโทมิเน่เนี่ยเทนฮากไม่ได้พูดถึงนะว่าจะลงได้ไหมนะครับก็สถานะก็คือเช็คฟิตแหละนะครับส่วนคนอื่นที่ไม่ได้พูดถึงก็ยังไม่กลับมานะครับ เนาะนะครับมีมาซิยาอีกคนนะที่กลับมาก็สถานะเช็คฟิตนะครับ ซึ่งถึงตัวเจ็บแต่จะเริ่มกลับมาแต่ว่านัดนี้มันก็ผมคิดว่าก็ยังไม่ใช่นัดที่แมนยูจะฟอร์มกลับมาได้หรอกนะครับแล้วมันเจออาร์เซนอลด้วยมันยากอยู่แล้วนะครับยากมากนะครับอาร์เซนอลมันห่างกันมากๆนะครับผมก็เลยคิดว่านัดนี้นะครับมันก็มีโอกาสจะสบายแหละเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเล่นอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเนาะเป็นบิ๊กแมตช์แต่ว่า ก็ผมคิดว่ายากนะครับผมคิดว่าแมนยูน่าจะแพ้อาร์เซนอลนะครับ 0-2 นะครับประมาณนี้ ไปกันต่อคู่สุดท้ายของ matchday นี้นะครับผมเป็นแอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลนะครับแอสตันวิลล่าตอนนี้ก็ อยู่ที่4นะครับโอกาสได้ top four ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ชิวๆรับได้ top four ไปแล้วเนาะนะครับโอกาสได้แชมป์ลิเวอร์พูลก็ยังมีอยู่แต่ว่าน้อยนะครับเนาะคือ ถึงสมมติลิเวอร์พูลชนะนัดนี้แต่ ถ้าแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลชนะเนี่ยนะครับเนี่ยคือ 6:30 วันนี้ถ้าสมมติแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลก็จะหมดลุ้นอย่างเป็นทางการนะครับผมคิดว่าแบบมันก็ยากแหละนะครับแต่ไม่ว่ายังไงอ่ะผมคิดว่า ปีนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีกว่าแอสตันวิลล่านะครับผมก็เลยคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้นะครับ เนาะแล้วก็เป็นนัดรองสุดท้ายของคล็อปแล้วด้วยเนาะนะครับกับลิเวอร์พูลผมก็เลยคิดว่าลิเวอร์พูล ชนะได้อยู่แล้วนะครับแอสตันวิลล่าเนาะ 2-0 นะครับประมาณนี้การสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าผลประกอบการเป็นไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไปกดแชร์กันเยอะแล้วก็ฝากไว้เดียวมา Global Profession บริษัทจัดทัวร์ที่จบลงสนามทีมวิ่งทั้งในและต่างประเทศสนใจกดลิงก์ในใต้ description นะครับผมลืมพูดถึงไอ้แชมเปี้ยนลีกใช่ไหมนะครับที่ผมทายไปนะคู่ชิงนะครับก็ถูกนะครับ แล้วแต่คือมันไม่ได้ยากอยู่แล้วมันมีผลคู่แรกมาประกอบการ แบบว่าฟันธงของผมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ